3
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นต้นเดือนมกรา67นะครับ วันนี้ผมก็พาพี่ๆมาเก็บข้อมูลของ เอบิว อิณดา02 กันอีกรอบนะครับ เพราะวันนี้เป็นเห็นว่าผลมันค่อนข้างจะใหญ่หน่อย เลยพาพี่ๆมาดู แล้วเดี๋ยวมาเก็บข้อมูลกันนะครับ นี่ครับ แล้วกล้องตามเข้ามาเลยครับ นี่ครับ จะติดลูกอยู่ 2-3 ลูกนะครับ อันนี้ก็ลูกหนึ่งแต่ว่าที่อยากนำเสนอคือผลนี้ ใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับผลนี้ ดูเต็มอุ้งมือผมเลย โอเค เดี๋ยวขอเก็บแบบนี้นะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ผลใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาตัดออกไปนิดนึงโอเคเดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักกันนะครับ ว่าผลนี้น้ำหนักเท่าไหร่ ก่อนที่จะผ่าตากล้องเข้ามาเลยครับยังไม่ใหญ่สุดนะครับ เคยน้ำหนักเกือบ6ขีดก็มีนะครับ แต่ว่าไซส์นี้พามาให้พี่ดูก็ยวนๆให้ผมอยู่ที่ครึ่งกิโลนะครับ นิดเดียวเอง โอเค เดี๋ยวมาผ่าเนื้อกันดูนะครับ เห็นใช่ไหม เทียบกับหน้า <laughs> มาผ่าเนื้อกันนะครับมาผ่ากันครับ พร้อมหรือยังบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนี่ครับ ผลนี้ค่อนข้างจะฉ่ำน้ำเกินไปนะครับ สุกงอมเกินไปแล้ว อาการแบบนี้ครับ สุกงอมเกินไป นี่ครับ เสียดายมากเลยครับ ปล่อยให้สุกงอมไป นี่ เดี๋ยวมาเก็บอีกลูกนะครับ ที่มีอีกลูกหนึ่งตากล้องวนกลับมาอีกรอบครับ เดี๋ยวเรามาเก็บผลนี้กันครับ นี่ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นี่ครับ อันนี้ชั่งน้ำหนักกันตรงนี้เลยนะ น้ำหนักของผลนี้อยู่ที่ มันกลิ้ง 3 ขีดกว่าๆนะครับ มาผ่ากัน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เนี่ย เลยเวลากินไปหมดเลยครับ เนื้อของเขา เปลือกครับเปลือกของเขา บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม หวานครับ ขอชิมผลนู้นก่อน หวานครับ เดี๋ยวมาวัดบิดกันดูว่าความหวานของเอบิวตัวนี้ ทำไมมันอ่านไม่ได้ ลืมเช็คข้อมูลกันมานะครับ ลืมปัดเลนไม่ได้ใช้นานต้องขอโทษด้วย อุปกรณ์ทำท่ามีปัญหา วันนี้ก็พามาชิมกันก่อนแค่นี้ดีกว่า เนี่ยครับ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ จริงๆเอบิวเนี่ยครับถ้าเราสุกงอมเกินก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับเนื้อ แต่ก็ยังหวานอร่อยนะครับ อร่อยครับ ไปก่อน บ๊ายบาย